คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
มาค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ Rider Gen of Fortune นะคะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ที่มาแรงมาก แล้วก็ทำไมเสียงมันค่อยอย่างนี้ เสียงเกมค่อยมาก เราต้องเปิดเสียงเกมดังๆไปเลย มา วันนี้เรามีทุนมาที่ 2,000 บาท แล้วเราจะเริ่มเบ็ดที่ 20 บาทนะคะ เรามาลองดูกันซิว่าเรามีทุนมาสูงๆเนี่ยเราจะได้กำไรไปที่เท่าไหร่นะคะ หนูจ๋าเชื่อว่ามันแตกแน่นอนยังไงยังไงมันก็ต้องแตก <laughs> เพราะว่าเล่นทุกครั้งมันแตกทุกครั้งแล้วเล่นติดกันมาหลายวันแล้ว เราต้องรีบกอบโกยนะคะ ในช่วงที่แบบเกมใหม่มา เกมใหม่มาแรงนี่คนจะเล่นเยอะมาก ตอนนี้คือติดอันดับ1ไปแล้วนะคะ เกมนี้ แตกแบบรัวๆ เนี่ย เพีย <laughs> สำหรับเกมนี้นะคะ เวลาที่เข้า free spin นะ แล้วเวลาวายมันเข้าหลายๆหน้านะ โห ตัวคูณนี่คือเยอะมากค่ะ เนี่ย ปึ้ง มา ตัวคูณ3มา สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะคะ แล้วเข้ามาดูคลิปหนูจ๋า หนูจ๋าแนะนำว่าให้ลองแบบฝากน้อยๆ 100 200 แล้วก็ bet น้อยๆ มันก็แตกนะคะ ท่านผู้ชม คือจะ bet น้อย bet สูงตอนเนี้ยมันก็แตกจริงๆ เพราะว่าแบบหนูจ๋าลองเล่น bet น้อยๆแล้วเนาะ มันก็แตกให้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะแตกโบนัสเข้าเท่าไหร่ โอ้ย scatter มาไหม มันเลยไปแล้ว มันไม่มาแล้ว มันเหรอ มาไหม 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 ไม่มานะคะ ไปแล้ว มันเลยไปเลยค่ะ คือเล่นเกมนี้มา 3-4 วันแล้วได้กำไรมาตลอดไงว่า หลายหมื่นแล้วเนี่ยเหมือนกัน อ่ะ เป็นไรเนี่ย อินเทอร์เน็ตค้าง <laughs> กดไม่ไปนะคะ เย้มา เฮ้ย กดรัวปุ๊บมาเลยจ้า scatter รอบแรกนะคะ 10 free spin ของหนูจ๋ามาดูกันว่าหนูจ๋าจะฟาดไปเท่าไหร่ ตัดตัดเลยค่ะ มา เริ่มร้อน เริ่มร้อน <laughs> แอร์ร้อนหรือว่าใส่เสื้อหนาก็ไม่รู้ อ่ะ ไป เอ้ย นี่อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะ เกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกัน ดูซิ จะฟาดไปที่เท่าไหร่ ตาดตาดไปเลยครับ มา ได้อยู่ ยังได้อยู่ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายไหม สุดท้ายไหม ยังมาอีกอะ โอ้โห มันสุดยอดมากเลยท่านผู้ชม เนี่ย last free spin เข้าแบบรัวๆ โบนัสแตกแบบตาตาดครับ <laughs> Big win ไปเลยจ้า Big win หนูจ๋านะคะรอบนี้ last free spin ได้มา 636 บาท และสรุป total win ทั้งหมดของหนูจ๋าในรอบนี้นะคะ 863 บาทจ้า ไปกันรัวๆเลย ตอนนี้กำไรมาแล้ว เราก็ยังไปกันต่อและ bet กันที่ 20 บาทนะคะ ท่านผู้ชม มา เฮ้ย ถ้ามันแตกเราก็ต้องรีบโกยนะคะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันไม่แตกแล้วเราก็ต้องแบบไปเล่นเกมใหม่ <laughs> ช่วงนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อหนูจ๋านะคะ หนูจ๋ายังจะเล่นไอ้ไรเดอร์เกมเนี้ยอยู่ก่อน เพราะมันแตกดีเหลือเกิน ส่วนลิงก์ไหนที่หนูจ๋าเล่นนะคะ ก็หนูจ๋าจะแปะไว้ให้ใต้คลิป ลองไป สมัครแล้วก็เล่นกันดูนะคะ เอ้ย เอ้ย กดแบบรัวๆไปเลย ไปจ้า ลองเพิ่ม bet กันหน่อย แบบอยากเสี่ยง อยากเสี่ยง อยาก bet สูงๆ ดูว่าเป็นไง ตอนนี้เพิ่ม bet มาที่ 32 บาทนะคะ ถ้ามันไม่ค่อยแตกเราจะลด bet เหมือนเดิมนะจ้า free spin เข้าไหม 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 เอ้ย เข้า free spin เข้ารอบนี้นะคะ พอแล้วพอเลย เพราะมัน6นาทีแล้วนะ ถ้ามันเล่นนานไปกว่านี้มันจะไม่แตก ไป เรามาดูกันว่ารอบนี้ หนูจ๋าจะกอบโกย free spin ไปได้ที่เท่าไหร่ใน bet 32 บาทนะคะ จะได้เยอะไหมเท่ากับรอบแรกที่แบบ bet 20 นะ อ่ะ มาดูกัน เนี่ย ยุย Big win ครั้งแรกนะคะ ของหนูจ๋านะคะที่6 free spin นะ หนูจ๋ากอบโกยไปได้ที่ เท่าไหร่เนี่ย 856 บาท ท่านผู้ชม มันมาแล้ว จบ free spin รอบนี้ปิดคลิปไป เราไปช้อปปิ้งออนไลน์กันต่อค่ะ <laughs> เนี่ย มา เหลืออีก5 free spin เหลืออีก5 free spin ไปไป ไป ไปต่อ มา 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 ไปเร็ว ไปเลย มาอีก มาอีก นี่ หมดแล้ว น่าจะไม่มาแล้ว ได้ไหม สรุป total win รอบนี้ของหนูจ๋านะคะ ได้มา 1,380 เพราะฉะนั้นเราจะปิดคลิปด้วยกำไร 1,657 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เกมไรเดอร์ของเรา bye bye สวัสดีค่ะ ยังไม่หยุด ถ้าไปต่อนี่มีเสียตังค์นะ อาจจะแบบนะ หมดตัวก็เล่นได้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ